คำเตือน ลดเสียงหูฟังก่อนที่จะเปิดคลิปต่อไปนี้นะครับ
Drop it.
มึงคิดยังไงกับกับการกลับไปเล่นใหม่เพราะไฟล์ไฟล์แรกมันเสียไอ้เหี้ย
ขึ้นได้
ใช่แล้วครับ ก่อนที่จะอัดรอบที่สองไฟล์เสียแล้วรอบหนึ่ง โรงพยาบาลจิตเวชรอบที่สอง
แน่
เราต้องลุย
บ้า
มันเครื่องมอเตอร์อะ
เปล่า
ที่แบบ
เปล่าเว้ยกูกูเปล่าเปล่ากูตั้งคนลงมาตรงนี้เลย
โอ้ก็เหี้ยเลย จำแม่งก็
เอออย่าพัดลมออกแล้วหลังจากสงครามโลกที่สองเธออยู่ที่ห้องหนึ่งสาม ไอ้กดวานไม่ทัน เฮ้ยนี่รีบเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยมือมันกู อยากเจอเหรอ
กูปลดล็อกความกลัว
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูปลดล็อกเรียบร้อยกูไม่กลัวอะไรแล้วเว้ยโฟน
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยวันไหนที่เธอนั้นอ่อนแรงก็
เฮ้ย
อ๋อ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยผีไม่อยู่ตรงหน้าต่างกูเห็นแล้ว กูความกลัวไงเอาแล้วมึงไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs>
อ้าว อ๋ออยู่นั่นนอกไอ้เหี้ย
ข้าคือความเร็วคชา โอเคประตูเปิดแล้วเรารีบไปเถอะอยู่ริมสุดเลย ไอ้เฮียนี่กดอะไรวะ <laughs> เนี่ยไปแล้วขึ้นไป
แต่แต่เงินเงินกันกันนั้นนะ
แล้วไม่ชี้ไม่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เอาแล้วทางนี้ไปไหนอะโปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อน ไม่ทันแล้วมันมีทางขวาไปด้วยอ่ะ
มันเป็นทางตันหรือเปล่าไปไปต่อ
วัน
เรามาเพื่อสำรวจไม่ใช่มาล่าท้าผีแล้วกูมองแล้วไม่เห็นไอ้บ้า <laughs> สวัสดีครับพี่ <laughs> สวัสดีครับพี่
มันเดินด้วยเหรอวะรอบที่แล้วอ่ะ
ไม่มันพุ่งมารอบที่แล้วอ่ะ
ไม่เห็นเต็มตาเลยรอบนี้
วีอะไรครับ
เน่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 
สวัสดีครับปี้ <laughs> พุ่งใส่แม่งเลย
สวัสดีครับ มันเป็นเหมือนโครงกระดูกโง่ๆเลยครับ เออ มีด้วยเหรอ
<laughs> กูเดินเร็วมาก กูเดินเร็วมาก เฮ้ยสะดุ้งหลายรอบแล้วเฮียแม่ง
เดี๋ยวครับ
อันนี้ให้ทำอะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่เราต้องไปทางไหนสุดเหรอ
มึงจำไม่ได้เหรอวะกูจำได้โคตรแม่นเลยนะตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยเราที่แล้วที่เราเล่นกัน
โปโปโปเย็นแป๊บนึงกูเปิดเพลงอีกรอบไป นี่ใช้ไว้ก่อนนะ
<laughs> เราลืมเปิดห้อง
เมื่อกี้เราเดินเรา
เราลืมเปิดห้องน้ำ
เราเดิน เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้ส้นตีน
<laughs>
แล้ว ว่าไงวิวแชร์ชาวเซเวีย ตัวรูปแปะด้วยนะ
ปี แม้นกูเดินไม่ถูกหรอก อุ้ยเสียงเดิน มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ไอ้เหี้ย
มีภูมิต้านทาน
โคตรโคตรโคตรคูล badass เลยไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ความรู้สึกกลัวเราหายไปไหนหมด no
เจ้า ทำผิดที่คู่เลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ชิน
เจอความคิดเดียวกันดูในความสัมพันธ์หา สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยไอ้ตรงกลางเนี่ยไม่ใช่มันมันมันคือมันเว้ยเนี่ยมึงอยู่บนหัวมันเลยด้วย
<laughs> ฮะ อะไรวะ
เนี่ยไอ้ตรงกลางนี่เนี่ยเห็นปะไอ้สามจุดเนี่ยคือผีไป เนี่ยตรงเนี้ย
ในสามจุดมึงวะ
เนี่ยมึงไม่เห็นนะ
อ๋อนี่ไงเจอละ
เออไอ้เนี่ยคือผีเลย
นี่ไงแม่งโผล่มาแล้วก็หายไป วี
ปล่อยวันไหนเธอรักเธออ่อนแรง
อุ้ย อ๋อกิโอตินนี่เหี้ยรีบเปิดเอง
อะไรลึก
what the fuck อู้ เสียงเดิน
มึงอยู่ไหนวะโบ กูเดินเอง
ไม่ไม่ไม่เสียงเดินเสียงเดินผีเหี้ย
กูกูเดินเองอ๋อ
กูบอกว่าเสียงเดินผี แล้วไงต่อ เรามาผิดทางไอ้เหี้ย
ไปตรงนี้เราไป อ๋อเรามาผิดทาง
<laughs> เฮ้ แล้วถึงจุดจบของเรื่องนี้สักที เย่ เย่เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปพากเล่นดีวะ แฟรงเกนสไตน์
จะแซม จะแซม ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่จ่ายค่าไฟไอ้สัตว์
<laughs> เป็นไงบ้าง มีเสียงเดินว่ะเหี้ย
ไม่ใช่อะไรวิ่งหาทางลงอยู่ผี
เฮ้ย ผีเรื่องอื่นเขาแบบพุ่งมาดูผีเรื่องนี้
เดิน
<laughs> แม่งวิ่งอย่างกับไอ้เหี้ยโครงโครงกระดูกโครงกระดูกที่ตั้งโชว์อะ
ก็คือ ก็คือไอ้นี่ skeleton เว้ยไอ้ในใน
ไม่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